6 ครึ่งครับ6 ครึ่ง
ครับผม
6 ครึ่ง ครับ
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 ท่านผู้ใหญ่ลงไปอีกจักจุดนึงไปมอง
นี่จุดนี้ครับผม
6.3 ครับ
6.3 บ่ครับ
ครับผม
ครับผม
วันนี้ทางสมาพันธ์การวิจัยและพัฒนาเพื่อเกษตรกรนะครับ ซึ่งร่วมกับ จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ซึ่งได้ทำโครงการเกี่ยวกับเรื่องของการส่งเสริมอาชีพของเกษตรกร ในเรื่องของการปลูกพืชมีตลาด โอกาสมีเงินล้าน สำหรับวันนี้ เรามาติดตามผลของการนำปัจจัยการผลิตต่างๆ ที่ได้รับจากจังหวัดนะครับ ลงมาปลูกในพื้นที่ของ หมู่บ้านนะครับ อันนี้เป็นหมู่บ้านอะไรครับท่านผู้ใหญ่ครับ
หมู่บ้านดงเค็งครับดงเค็งหมู่ 9 ตำบลสะอาดสมบูรณ์แต่เป็นคุ้มน้อยดอนมะไนครับ
ครับ แล้วท่านผู้ใหญ่ได้ส่งพี่น้องเกษตรกรเข้าไปร่วม ในโครงการ ประมาณกี่ครอบครัวครับ
16 ครอบครัวครับ
แล้ว แต่ละครอบครัวที่เอามาปลูกแล้วนี่ท่านผู้ใหญ่ ได้สอบถามดูอะไรหรือยัง
ก็ให้ปลูกช่วงนี้ช่วงนั้นมันหน้าแล้งนะครับน้ำไม่ค่อยจะมี
หน้าแล้ง ครับ
ถ้าปรับปรุงดินก็คงจะเป็นช่วงนี้ครับ
ครับ แล้วทีนี้ คุณป้านี่ได้นำตัว พวกปัจจัยการผลิตต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นมะม่วง ไม่ว่าเป็นขนุน ไม่ว่าจะเป็นกล้วย แล้วก็มีตัวหนึ่งก็คือ ไอ้ถุงเหลืองๆกับวัสดุปรับปรุงดิน ใช่ไหมครับ เอามาทำอะไรยังไงบ้าง ปลูกแล้วเป็นยังไง
ดีจ้ะ
ดีนี่หมายถึงยังไง
เอามาปลูกไว้จ้ะเอามาปลูกก็
ครับ โอ้ไอเป็นบ่
ครับ
แม่นจ้ะ
ดินที่เฮาถมมันเถอะ
ทำไมครับ ครับผม
ดินเอาดินมาเอาดินจากทางอื่นมาถมเนาะ
ครับผม
แม่นจ้ะ
ครับ อันนี้นี่ ถ้ามีอีกนี่จะเอาวะ
เอาจ้ะ
เอาวะเอาอีกอยู่มันเถอะ
แม่นจ้ะ
ท่านผู้ใหญ่ครับในส่วนหนึ่งที่เกี่ยวกับเรื่องของโครงการ
พี่น้องประชาชนนะครับปกติขาเฮาเฮ็ดแตนานะครับมันก็รู้อยู่ว่าเฮ็ดนาเข้ากันราคาส่ำใดเนาะครับก็เลยลองทดลองบ่ว่าปลูก
ครับ ครับ ครับ
พืชหมู่นี้เสริมเข้าไปนำนี่มันจะเป็นจังไดครับ
เอาครับก็หมายถึงว่า ปลูกนี่มันสิอาจสิสลับ
ครับสลับกัน
ผลผลิตแตกต่างกันไป
น่าจะเป็นลักษณะนั้นครับ
อาจจะ ครับ
เพราะว่าหน้าที่ของคุณแม่เล่าก็อยู่ประมาณนี้เนาะครับ
จาก ครับ
ลงไปพุ่น ก็คิดว่าน่ะเช็ดเข้าไปกับเช็ดหน้าไปจากหันไปก็น่าจะเลี้ยกิน
ครับ
ก็เลยลองปลูกพืชตัวนี้ผสมลองเบิ่งประสานกันลองเบิ่ง
เนาะ นี่ก็คือส่วนหนึ่งที่อยากจะฝากกับน้องๆเฮาเนาะว่าทางจังหวัดเนี่ยเพิ่นได้จัดโครงการนี้ก็เพื่อหยังครับ เพื่อบ่ให้เฮานี่ปลูกพืชเชิงเดียว แต่ว่าปลูกพืชพวกนี้มันสามารถที่จะสลับผลผลิตได้ถ้าพวกเฮาดูแลดีๆแต่ถ้ามีน้ำดีถ้ามีน้ำไส้เดือนดีเลยเพราะฉะนั้นเนี่ย ในเรื่องของวัสดุปรับปรุงดินที่ทางโครงการเขานำมาให้เกษตรกรก็ถือว่ามันเป็นส่วนหนึ่งซึ่งจะทำให้ชาวบ้านได้เรียนรู้เรื่องของการปรับปรุงบำรุงดิน อันนี้ก็คือส่วนหนึ่งที่อยากจะฝากท่านว่าณปัจ
นะครับผม
ก็ หลังจากที่เฮา มันดำเนินโครงการ
ที่ลงทุน
ของรัฐเนี่ยที่ให้งบประมาณมานะครับ
เกษตรกร เข้าเป็นคนผู้
เป็นโครงการที่ดี
มีเป็นปลูกไปน้ำไม้
เป็นโครงการที่ช่วยฟื้นฟูเกษตรกรในช่วงโควิดนะครับ ก็
เปรียบเสมือนว่า
จะมี งบประมาณลงมานี่ก็คือพวก เอา วัสดุปรับปรุงดิน ที่เรียกว่ายอดดอย
ผม
นะครับยอดดอยนี่เป็น วัสดุปรับปรุงดินที่ทำให้ดินนี่ดินดีขึ้น นอกจากนั้นก็จะมี
เดียวกันก็เลย
พวก พืชเช่นกล้วยหอม
ครับครับผม
นะครับที่เรา ให้เกษตรกรได้มาปลูก
ครับผม
นะครับได้มาปลูก
ครับผม
เพื่อดำเนินการ
ครับผม
ตรงนี้ นะครับ ขณะนี้กำลัง แตกกอแตกยอดนะครับกำ
ครับผม อืม
ลังสวยงาม
ครับผม
ขึ้นมากๆเลยนะครับเพราะว่า ใช้วัสดุปรับปรุงดินที่ชื่อว่ายอดดอยนะครับจะเห็นได้ว่าใบเขาเนี่ย
อืม
จะมีสีแบบนี้ครับสีเขียวอ่อนนะฮะ
ครับ ครับ
แล้วก็ โดนฝนในช่วงฤดูฝนพอดี
ครับผม
นะฮะน้ำอยู่
ครับ
แต่ณวันนี้ ก็เป็นฤดูฝนพอดีก็เลยกำลังแตกหน่อครับตรงนี้ครับนี่ จากหนึ่งต้นเป็นสองหน่อนะฮะ
ครับเดี๋ยวเดี๋ยว
เตรียมดินเฮาขุดหลุมนี่ กว้างยาวส่ำใด
กวางนี่ก็ควงกับควงอยู่พี่นี่จ้ะพี่
ความกว้าง พี่เท่าไหร่ประมาณ
เท่าใดท่านนี่จ้ะนี่
โอ้ 50เนาะ
แม่น
อืมครับ
ประมาณ 50 คูณ
จ้ะพี่ล่ะเพิ่นปลูก
อืม
50 ครับประมาณ50คูณ50ตามที่เพิ่นแนะนำมา
แม่นจ้ะ แม่นจ้ะ
50คูณ50แล้วหลังจากนั้นก็มีการ เอาวัสดุ
มันสองซ้อนเนี่ยจ้ะซ้อ้
โอ
นนี่เฮานี่จ้ะซ้อนแกงเนี่ย
สองซ้อนแกง มันจากหน่อยที่นี่ให้เอามาใส่เพิ่ม ใส่พี่นะ เวลาถือเสียมให้ถือลงจังซี่ สักลงจังซี่ มันจะค่อยว่าหากบ่ขาด สักลงสิก็งัดขึ้นก็เอาใส่นะครับสักลงปั๊บ ท่านี่ก็สักลง สิประมาณจัก4 5จุด
แม่นอยู่จ้ะ
จังซี่ อันนี้ก็ อยู่ในเกณฑ์ที่ว่าดินเฮามันเริ่มปรับตัวเพราะว่ามันเริ่ม มีไส้เดือนนะครับ
ครับ
เริ่มอยู่ประมาณเกือบ6นะครับ ตัวนี้สิอยู่ประมาณเกือบ6อันนี้ก็คุยไส้เดือนพวกนี้คุยไส้เดือนเพราะฉะนั้นดินมันเริ่มเย็นนะครับ ดินเริ่มเย็น
รู้ใจว่า
หลุมก็ใส่ลงหันใส่เต็มหันปั๊บเลยบัด
โม นี่แหละรอบสองสิใส่ดินมีอยู่จ้ะ
ถุงเหลืองๆมาหลายปานใดครับผม
สองจ้ะ
สอง
สองถุง
เวลาย้ายใส่ย้ายใส่หน่อยๆนี่แมันบ่
แม่นจ้ะ
โอ้
นี่มันยายสิเริ่มใส่นี่ล่ะนี่
โอ้ครับผมครับผม
ยายสิมาร่องพื้นหน่อยๆไหมยาย
ครับผม
บัดนี้ยายก็สิเฮ็ดคือเพิ่นบอกใส่ลงไป้
โอ ครับผมครับผม
ใส่หลายเพิ่นบอกใส่หลายแล้วเพราะว่าฝนก็มาแล้วแม่จ้ะ
ครับผม ครับผม
มา
มาจะเพราะว่าโอ้ยมันเป็นป้อม นั่งเล่น ผู้ไหนครับผู้ชาย
แม่นครับ
มาล่ะมา
พวกนี้ยังบ่ทันได้มีแฟน
วันนี้เรามีโอกาสได้มาเยี่ยมพี่น้องเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการปลูกพืชมีตลาดนะครับโอกาสมีเงินล้าน ซึ่งขณะนี้ครับก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราได้มาพบเกษตรกรซึ่งอยู่ที่บ้านอะไรนะครับท่านผู้ใหญ่
บ้านดงเค็งหมู่9ตำบลสาธุครับผม
บ้านดงเคงหมู่9ตำบลสะอาดสมบูรณ์ อยู่กับคุณป้าเจ้าของสวนคุณป้าชื่อหยังก็ครับ
คือยายทัดจ้ะ
นามสกุลหยังครับ
ทันล่าจ้ะ
เป็นยังไงแน่หลังจากได้ ใส่ วัสดุปรับปรุงดินยอดดอยใส่กับต้นไม้ต้นไหนแล้วอาจารย์
ดีจ้ะ
ดีดี
ใส่มันก็งามจ้ะ
ดีจังไดแน่
เขียวสะอุ่มดี
ต้น
มันก็เขียวสะอุ่มดีเลยจ้ะ
อ๋อครับ แล้วที่นี่ หลังจากที่เฮาใส่แล้วนี่ ใส่จักเทื่อแล้วก็
ก็ใส่ทีเดียวจ้ะ
ใส่เทื่อเดียว
ใช่ทีเดียว
นะครับใส่เทื่อเดียว
มันนี่ยายก็สิใส่อีก
เป็นจังไดในผลการใส่จากที่นี่เป็นที่พอใจบ่
พ่อจ้ะ
ถ้ามีอีกจะเอาอีกบ่นี่โครงการ
เอาอยู่จ้ะ
เอาอยู่เนาะ พี่น้องอยู่ในบ้านเฮานี่ถามอีกบ่
ถามอยู่จ้ะ
ถามอยู่เนาะ ครับนี่ก็คือส่วนหนึ่งที่อยากฝากคุณป้าแนะนำคนอื่นนะว่าใส่แบบไหนยังบ้านเฮาได้ในปริมาณ10กว่าไร่เนาะ
ครับ16ไร่ครับผม
อยากฝากให้ท่านผู้ใหญ่นะว่าโครงการนี้มันน่าจะมี
โอ้เก่งจ้ะเก่ง
อีกบ่หรือว่าท่านผู้ใหญ่มีความคิดเห็นไหนครับเชิญ
ครับก็น่าจะมีนะครับโครงการนี้มันก็เป็นโครงการดีๆนะครับเข้าสู่ตำบลนะครับ สำหรับพ่อแม่พี่น้องนะครับที่มี อาชีพอยากมีอาชีพเสริมจังซี่ครับซึ่งแบบการสร้างรายได้ให้พ่อแม่พี่น้องนะครับ เพราะว่าเฮาปลูกหน้าเฮ็ดแต่ข้าว บางเที่ยนะครับข้าวก็บ่เป็นราคานะครับบางเที่ยถ้าเฮาปลูก พวกเป็นพวกกล้วยพวกพวกนี้มันเป็นถ้าผลเราก็จะช่วยสิพยานสร้างให้รายได้ให้กับเกษตรกรไปอีกในด้านหนึ่งตัวนี้ก็ถือว่าเป็น โครงการที่ดีครับสำหรับเกษตรกรของตำบลสะอาดสมบูรณ์ครับผม
ขอบคุณเพื่อเกษตรกร หลังจากที่พี่น้องเกษตรกรได้มาเยี่ยมแล้วนี่ ท่านคิดว่าโครงการนี้นี่ น่าจะมีผลหรือว่าน่าจะขยายผลอย่างไรครับ เชิญครับ
ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรที่เคารพรักทุกท่านครับผม มื้อนี้ผมก็ได้มายืนอยู่พื้นที่ตำบลสะอาดเห็นบรรยากาศมื้อนี้ก็ทั้งปลูกกล้วย ปลูกอ้อย ปลูก อัน พืชพันธุ์ธัญญาหารพวกขนุนที่ได้รับมาจากโครงการนะครับ ซึ่งเป็นโครงการที่ดีมากเลย โครงการที่ดีมากเพื่อช่วยเหลือเกษตรกร ในช่วงที่มีโควิดอยู่นะครับ ก็เป็นโรคระบาดหนึ่ง ส่วนสำคัญก็คือ เกษตรกรทั้งทดลอง ทั้ง เกิด สิ่งที่เกิดขึ้นคือว่าได้ใช้ วัสดุปรับปรุงดินนี่นะครับเนาะผมขออนุญาตขึ้นมาจังน้อยหนึ่งนี่นะครับ นะฮะเป็นพวกที่มี สาร เป็นธรรมชาติที่สุดเลยนะครับ มันดีอย่างไรนะครับ คำว่าดีนี่มันต้อง เกิดกับ ออกจากปากเกษตรกร และ ต้นไม้ที่ตอบโจทย์ให้นะครับเนี่ยยกตัวอย่างเช่นนี่แหละครับที่เพิ่นมาปลูกนี่
คุณยาย
นะครับ
ยายใส่ยอดดอยแล้วมันดีส่ำไหนครับเพราะว่าที่ยายคุณยายใส่เนี่ยครับผม
มันก็ดีเลยจ้ะมันปรับปรุงดินได้มันก็งามไหมจ้ะ
ครับผมครับผม ครับผม
มันงาม
ว่าจังไดล่ะ
ผู้ใดก็จะ
อ๋อยอดดอยบ่ค่ะ เกษตรกรก็ได้นำปุ๋ยยอดดอย มาใส่พันธุ์พืช ใส่ต้นกล้วย ใส่ต้นมะม่วงต้นขนุน หรือว่าสิ่งที่ปลูกแม่นบ่แม่ค่ะ มานี่เกิดผลเจริญงอกงาม ใบก็สิเขียวชอุ่ม พื้นดินก็สิอุดมสมบูรณ์ไหมค่ะ
เขียวงามเนาะ
จ้ะ
เขียวอ่อน
ก็รู้
ลักษณะดินที่ เฮาเห็นอยู่ขณะนี้ก็คือดินที่ เป็นดินที่ เจ้าของสวนเนี่ยได้นำดินจากที่อื่นมาถมนะครับเพราะการถมทั่วนี้ดินเนี่ยจะอยู่ในลักษณะที่ยังบ่ทันได้สมบูรณ์ยังขาดความอุดมสมบูรณ์โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับเราจะเห็นว่าณขณะนี้พอหลังจากได้ใส่วัสดุปรับปรุงดินแล้วเนี่ยเราจะเห็นสิ่งที่มีชีวิตนะครับ เราดูเห็นเป็นขุยๆนี่นะครับนี่คือส่วนหนึ่งซึ่งเป็น ขุยๆที่เป็นลักษณะของขุยไส้เดือนนะครับเริ่มที่จะเกิดไส้เดือนแล้ว นี่ก็คือส่วนที่เราจะเห็นนะครับ อันนี้ก็คือ ครับเราจะเห็น การวัดค่าความเป็นกรดนะครับจะอยู่ที่ประมาณ6ครับ จะเริ่มทำให้มองเห็นสภาพดินนี่จะบ่ล้วนซุยครับ
ถ้าดินบ่มีอาหารนี่ครับมันจะแข็งบ่ครับ
ในส่วนหนึ่งก็บ่ได้นั่นนะครับหมายถึงว่าดินเนี่ยถ้ามีธาตุอาหารหรือบ่ธาตุอาหารนี่เราสังเกตในลักษณะของเวลาเราสังเกตจากต้นพืช ครับ ถ้าเฮาวัดค่านี่เป็นวัดค่าความเป็นกรดด่างนะครับ และที่นี่อีกส่วนหนึ่งคือ ถ้าดินเนี่ยเฮาวัดอุณหภูมิก็สิเป็นตัวสมบูรณ์ของดินในเรื่องของน้ำในดินนะครับ อุณหภูมิต่างๆ เหล่านี้ก็จะเป็นตัวหนึ่งที่เป็นตัวบ่งบอกได้นะครับ นี่ขณะนี้ก็อุณหภูมิจะอยู่ประมาณอยู่ 29 องศานะครับ ครับ
เอา อย่าปาก อันนี้ท่านมอบอะไรครับผม
ครับ มอบวัสดุปรับปรุงดินนะครับ ที่นำมาใช้ในการแก้ไขปัญหาดินเสื่อมสภาพ
ครับผม
โดยเฉพาะวันนี้มามอบให้กับโครงการที่เกี่ยวกับการปลูกกล้วย ปลูกมะม่วงแล้วก็ขนุนนะครับ
ครับผม
ก็ถือโอกาสนี้มาพบปะเยี่ยมท่านผู้ใหญ่แล้วก็พี่น้องเกษตรกรนะครับ ทุกท่านนะครับ ขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
โอ้
ครับ โอเค